ดูเหล็กนะ เอฟ ซี สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับ
เป็นไงบ้าง
วันนี้มาอัปเดตงานของช่างนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านที่จำปาดงวันแรก
วันแรกนะคะ
เมื่อวานนี้คือช่างเพิ่นตีแนวกระเบื้องเล็งระดับนะฮะ เอฟ ซี ก็ได้ประมาณแถวหนึ่งสองแถว
อืม
แต่วันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าไม่ต้องมานั่งเล็งละแล้วก็เข้างานแต่เช้า ก็ได้รู้สึกว่าหนึ่งสองสามสามแถวอยู่นะเนี่ยวันนี้ วันนี้ช่างมาประมาณเยอะกว่าเดิมเมื่อวานนะเมื่อวาน
แต่ที่ ส่วนมากจะเป็น
สี่คน
ญาติพ่อนะคะ ที่มาทำให้
เป็นญาติทางฝ่ายพ่อนะครับผม
ก็จะมีเหล็กขึ้นเหล็กแล้ว จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยเมย์กับพี่เน่งอ่ะคิดกันว่าจะกลับจำปาดงก่อนนะคะ รอให้เขาถักเหล็กอะไรเสร็จก่อน แล้วจะมาใหม่ แต่พอดีว่ามาวันนี้เนี่ยช่างมากันเยอะ แล้วก็งานเนี่ยเสร็จไวมาก ก็เลยคุยกันอยู่ว่ามันก็ต้องรู้หน้างานแล้วแหละ
อืม เมื่อวานมาสี่วันนี้มาแปดก็มีส่วนของงานเหล็กด้วย
ใช่
อันนี้เมย์ดูดิ เพิ่นเอาตัวนี้ดีกว่า เพิ่นเจาะเหล็กแล้วเนี่ยดูตามสบายเลยครับ
ครับ
โอ้นี่ต้องยึดยึด
ยึดเสาครับ
เพลททั้งไตก่อนเนาะ
ครับยึดตีนเสาครับ
ยึดตีนเสาก่อน
เจาะตามมุมเสานะคะ
เจาะตามมุมเสา ถ้าหากว่าช่างเพิ่นบอกว่าถ้าหากว่าเป็นทำบ้านทั่วไปก็คือขุดหลุมนั่นแหละอันนี้เป็นวางเพลทนะ เอฟ ซี
อืม
วางเพลทแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเสาเหล็กตั้งขึ้นสูงสามเมตรนะฮะก็พอดีแหละเพราะว่าเหล็กเส้นหนึ่งนะหกเมตรตัดครึ่งก็พอดีสามเมตรเอาความสูงระดับนั้นพอดี
ก็จะมีตามมุมนะคะ ห้องโถง ห้องโถงก็จะมีมุมนี้ ยาวไปถึงตรงนู้นนะคะก็คือห้องหนึ่ง
ตรงนู้น ช่างที่นี่เขามีระดับนะนี่นี่ดู มีระดับเลเซอร์
คือระดับ
ร้านก็บอกว่าจะส่งของตอนบ่ายโมงเราก็กะว่าเออ มาดูตอน รอเขาลงเหล็กประมาณสักเที่ยงอะไรเงี้ย
อืม
สรุปว่ามาส่งตั้งแต่เช้าเลยจ้า
แต่หนูก็ได้ยินอยู่นะว่าเขาจะมาส่งเช้าอ่ะ
หรอ
อืม
อันนั้นอีกร้านหนึ่งหรือเปล่า
ร้านนี้แหละ
นี่นะ
อันนี้ก็
นี่เจาะ
เจาะ ห้อง
เจาะห้องแล้ว
คือเจาะแผ่นเพจทุกมุมแล้วนะคะ เร็วมาก
อืม
อุ้ยหนูไปแต่ทำระดับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเหล็ก โอ้เหล็ก สองจุดสาม มิล
ทำไมหนูไม่เข้าใจหนูเป็นผู้หญิงที่ไม่เข้าใจคำอะไรนะรายละเอียดของช่าง
สองจุดสามมิลก็คือ เหล็กมันจะมีความหนาไง
อ่ะ
ช่างเขาบอกว่าให้เอา หนึ่งจุดแปด แต่พี่ เอาหนากว่านั้นเลย เอา
อื
สองจุดสาม
ม
มิลเลย
เดี๋ยวพาไปดู ที่เขามาส่งเหล็กหลังบ้านนะคะ พี่เหน่งบอกว่าวันนี้เขาน่าจะตั้งเสาเหล็ก เสร็จเลย
ใช่
แล้วก็จะมีการถัก ถักเหล็กอะ พรุ่งนี้นะคะ เมย์เพิ่งกินอิ่มมา
นี่
อืม
อันนี้เป็นเหล็กสารนะ เอฟ ซี เหล็กที่ที่จะถักข้างบน ประมาณ สี่สิบ เส้น แล้วก็มีเสาอยู่
อืม
เก้า ต้น นะฮะ
ใช้เวลาถักน่าจะกี่วัน
เขาบอกว่า สาม วันก็เสร็จ สามสี่ วันไม่เกินนี้
อืม
อืม
แสดงว่าเราก็ต้องเตรียมไปซื้อ
สามสี่ วัน
คือกะมาแค่สองวันสามวันนะคะสองวันเนี่ยแหละเสื้อผ้าไม่พอ สงสัยต้องไปซัก
อืม ตอนนี้เขาพักเที่ยงนะ ก็เลยหยุดงานชั่วคราวกันพอดีเราได้เราได้ถ่าย
อืม
แดดร้อนมากเลยเมื่อคืนฝนตกที่อำนาจเจริญ แดดร้อนมาก
ตื้อ
นี่นะ เอฟ ซี อัปเดตจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ได้ประมาณสองแถว วันนี้ก็ถือว่าไปได้เยอะเหมือนกัน อ๋อเพิ่นตอนนี้ตอนเที่ยงกินข้าวพอดีพอดีเลย นี่นะฮะ ต่อไปฝุ่นก็น่าจะน้อยลงนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เป็นปูนลักษณะแบบเนี้ย คือวันที่ทำอาคารหลังนี้เนี่ยฝนตกพอดี ทำให้ปูนไม่ได้ ขนาดนะฮะผมก็พูดหลายครั้งแล้ว เมื่อวานนี้ผมไปที่ร้านกระเบื้องนะ เอฟ ซี นะผมก็สั่งกระเบื้องแบบนี้แหละ เป็น กะว่าจะใช้แบบนี้ปูทั้งหมดเลย แต่คิดไปคิดมานะคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นบริเวณด้านหน้า พออยู่ด้านหน้าแล้วเนี่ย คนเข้าคนออกเยอะ เวลาเหยียบอะไรเงี้ยมันจะเปื้อนง่าย ก็เลยคิดว่าน่าจะมี เป็นโซนข้างหน้าเนี่ยใช้แบบนี้ดีกว่า แล้วก็เวลาเท้าเดินเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็จะดูเปื้อนเปื้อนน้อยลงนะฮะ แต่ส่วนข้างในตรงนี้แล้วก็ในห้องนอนห้องโถงก็ใช้เป็นตัวนี้แทนนะ เอฟ ซี ก็เรียบร้อย นี่ฮะ ก็คนละสี โทนหนึ่งอันนี้โทนหนึ่งนะฮะ อัปเดตห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องครัวนะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็
ฉาบแต่ข้างนอกนะคะ
ติดหน้าต่างบานกระทุ้ง
ข้างใน
เรียบร้อยแล้วแล้วก็
ยังไม่ ฉาบนะคะ
ช่องแสงนะอันนี้เป็นด้านใน คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่ดีถ่ายให้ผมแล้วก็ส่งมานะครับ ก็มีตัวกั้นมีอะไรแล้วเรียบร้อย น่าจะประมาณอีก สองวันก็น่าจะเสร็จนะฮะแต่พอดีว่าวันนี้เป็นวันที่ เป็นวันเขาเรียกว่าวันพระก็เลยหยุด นะครับผม เดี๋ยวไปดูที่ห้องครัวกัน คิดว่าน่าจะเสร็จทันนะครับ เสร็จทันประมาณช่วงวันที่ห้าวันที่หกเดือนหน้า
วันนี้ช่างหยุดนะคะน้องเมย์วันนี้วันพระใหญ่
อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัว ติดก่อกำแพงเรียบร้อย
ช่างไม่มา พรุ่งนี้
ข้างในมีระแนงเอฟซี
ช่างถึงจะมาทำงานนะคะ
เห็นข้างบนไหมครับ ระแนงข้างในแล้วเรียบร้อยแล้วก็ พร้อมที่จะฉาบได้ คิดว่าผมกลับไปก็น่าจะฉาบเสร็จแล้ว
วันนี้ทีมอสมนะคะมาพ่นยุงค่ะ
แล้วก็มี เหมือน ชุมชนนะครับวันนี้มาฉีดยา ไล่ยุงด้วย ก็เห็นเป็นควันเลยผมก็ตกใจ พี่ดีส่งภาพควันที่อยู่ข้างบ้านมา
ว่างัดเข้าข้างล่างนะ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ข้างล่างนะดันงัดเข้าไปเลย
พอเข้ามาดูข้างในก็อ๋อ นึกว่า
ก้มลงข้างล่างนะอันนั้นยุง
ทำอะไรนะฮะ คนก็เยอะเลย นึกว่าเกิดอะไรขึ้นสรุปว่าเป็นควันที่เกิดจากการไล่ยุงนะฮะช่วงนี้ยุงเยอะ
หมา หมาอยู่หัน
ยุงเยอะแมงวันเยอะ จนน้องเมย์บอกว่ามันมันเยอะทุกปีหรือเปล่าพี่เหน่งเนี่ยหนูก็ไม่แน่ใจ ทุกปีนะฮะก็มีแมลงมียุง มี พวก ยุงเยอะ เอฟ ซี ช่วงเนี้ย แล้วก็ฉีดทั้งหลังนะฮะทั้งด้านหน้าบ้านอิฐดินประสานบ้านนอกดาวแล้วก็ไปฉีดตรงบริเวณที่ครัวด้วย ก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี ประมาณสัก ช่วงบ่ายๆผมก็เดินทางกลับแล้วน่าจะถึงบ้านประมาณห้าโมงหกโมงเย็นวันนี้ก็อัปเดตให้ ดูว่าที่ร้านทำอะไรบ้างนะครับเตรียมตัว
นี่ฮะวันนี้
วันนี้ช่างมากันเยอะครับวันนี้
ก็จะประมาณนี้นะครับอัปเดตอันนี้ทำครึ่งวัน
ช่างปูมาสามคนครับ แล้วก็ช่างผสมอีก
นะ นะครับ เอฟ ซี ครึ่งวันตั้งแต่เช้า
สองสามคน
จนถึงประมาณช่วงเที่ยงเพราะว่า
ดูนะ
วันนี้
เอฟ ซี
สองล็อกน่าจะเสร็จกระเบื้องเนี่ย เอฟ ซี จะมีโซนด้านหน้าจะเป็นสีหนึ่งแล้วก็ข้างหลังเป็นสีหนึ่ง ผมมองว่าข้างหน้ามันน่าจะเป็นสีนี้ถ้าเป็นร้านค้า
มีเอฟ ซี นะครับ มา
มีคุณแม่เอาแตงโมมาให้ด้วยนะฮะ
แตงโมทั้งคันจริง
ก่อนที่จะมาที่จำปาดง
เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าจะเอาแตงโมให้นะ
เป็นแตงโมที่แม่บอกว่าอร่อย ก่อนที่จะมาอำนาจเจริญ เพื่อนก็เรียก บอกว่า น้องเมย์ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปันะมีแตงโมฝากด้วยเดี๋ยววันหลังจะมาเล่นด้วยนะ
ขอบคุณนะคร บ <laughs>
โอเคนะครับเอฟซี
ไปแล้วครับแม่ขอบคุณนะครับ
จบคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวตอนช่วงเย็นผมก็น่าจะกลับไปที่จำปาดงแล้ว
สวัสดีครับ ครับ
โอเคนะครับแล้วเจอกันครับ
โอ้เพิ่นมาเยี่ยมนะฮะ